ครับจากเพจรับซ่อมไฟฉายโมดิฟายไฟฉายแรงสูงนะครับ by ช่างมิ้นนะครับ ก็ตัวนี้เป็น CONVOY C8 Plus นะครับ เป็นหลอด XPL Hi นะครับ เป็นหลอดรุ่นเก่านะ เป็น CONVOY C8 Plus รุ่นแรก ๆ นะครับ ที่ผลิตออกมา เป็น C8 Plus เขาเรียกอะไร C8 Plus รุ่น 2 นะครับ ถ้ารุ่นแรกจะเป็นแค่ C8 นะครับ ก็ ตัวเนี้ย หลอดเสียนะครับ สาเหตุจากที่หลอดเสียเนี่ย น่าจะมาจากตัวซิลิโคนระบายความร้อนนะครับ ที่อยู่ใต้ฐานหลอดนะ มันแห้งนะครับ ผมไม่รู้ว่าไฟฉายตัวนี้ใช้งานมานานแค่ไหนแล้วนะครับ แล้วตัวเจ้าซิลิโคนระบายความร้อนเนี่ยมันแห้งนะครับทำให้ตัวเนื้อซิลิโคนที่อยู่ใต้ฐานหลอดเนี่ย ไม่กรอบไม่จับกับ body นะครับ มันแยกชิ้นส่วนกันนะ ความชื้นไม่มีการระบายความร้อนก็ไม่ดีไปด้วยนะครับ ตอนนี้ก็เปลี่ยนหลอดให้ใหม่แล้วนะครับ ก็กลับมาใช้งานได้เหมือนเดิมนะครับ แสง 5,000K เหมือนเดิม นะหมด1 2 3 4 5 stop ไฟฉายจักรยาน เช็คแบตเตอรี่ นะครับ อันนี้แบตเตอรี่ผมจะหมดแล้วแหละ มันยังไม่ได้ชาร์จ เอาไว้ลองไฟอย่างเดียวเลย นะครับ ก็โอเค ซ่อมเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ กลับมาใช้งานได้ ก็ฝากไว้ด้วยนะครับ จากเพจรับซ่อมไฟฉาย โมดิฟายไฟฉายแรงสูง by ช่างมินนะครับ ขอบคุณครับ